ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี (สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส และประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทย กัลยาณมิตรชิมเซีย แซ่ตั้ง กัลยาณมิตรฮั่วเกียว แซ่โล้ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ด๊อกเตอร์จันทร์พิมพ์ สายสมร และครอบครัว กัลยาณมิตรนวยนาถ กัลยาณมิตรนงนุช ปริญโญทาน กัลยาณมิตรสมรัตน์ เจียรวัฒกะ และครอบครัว กัลยาณมิตร Richard Kaiser และกัลยาณมิตร Vilai Posten ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรรัตนา สุขยิ้มน้อย กัลยาณมิตรนิธิพร แม็คฮาร์ท และครอบครัว กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ด๊อกเตอร์จันทร์พิมพ์ สายสมร และครอบครัว กัลยาณมิตรเกตแก้ว พระเมือง กัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาว์ เนตรไทย พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธค่ะ